Hollywood Game Night Thailand
และกลับมาสู่รอบสำคัญที่สุดของ Hollywood Game Night Thailand นี่คือรอบแจ็คพอตจ้า 100,000 บาทจะคว้าไปได้หรือไม่คุณโต้งคุณมีอะไรจะถามน้องเขาไหม
ผมว่า น้องเขาต้องทำให้ผมได้เงินแสนแน่นอน
ได้แน่นอนแล้วดูครับสองคนนี้มาช่วยอยู่แล้วเอาใจช่วยกันนะครับกติกาของเราเนี่ยบอกง่ายๆเลยว่า สองคนนี้จะยืนอยู่ตำแหน่งตรงนู้นคุณจะนั่งอยู่ข้างหลังคุณจะไม่เห็นว่าชื่อที่ขึ้นมาที่จอทีวีคือชื่อว่าอะไรบ้างเป็นชื่อที่คนที่มีชื่อเสียงทั้งในและต่างประเทศนะครับผมพอเขาใบ้มาให้คุณใบ้ยังไงก็แล้วแต่ห้ามบอกชื่อเล่นชื่อจริงผวนไม่ได้ เบิร์ดนกเงี้ยไม่ได้
ทับศัพท์ไม่ได้
ทับศัพท์ไม่ได้บอกเป็นแฟนใครผลงานเป็นอะไรร้องเพลงของเขาได้ที่เหลือห้ามช่วยเลยนะครับใบ้ไปคุณตอบได้1ชื่อคุณได้ 2,000 บาทแต่ใน90 วินาทีถ้าคุณได้10ชื่อเมื่อไหร่ มันเปลี่ยนเป็น 100,000 บาททันทีเพราะฉะนั้นรอบนี้สำคัญมากๆเข้าใจแล้วนะฮะสื่อสารกันคุณเป็นคนเดียวที่ข้ามได้เขาจะส่งซิกมาว่าชื่อนี้ยากคุณต้องพูดว่าข้ามจะมีชื่อใหม่ขึ้นมาทันที
ได้ครับ
90 วิขอให้คุณโชคดี
ครับ
พร้อมแล้วนี่คือซุปตาเต็ม10เข้าที่ เชิญเลยครับ เตรียมตัว พร้อมแล้วเริ่ม
แฟนณเดชน์แฟนณเดชน์
ยาย่าอุรัสยา
อ๋อคู่จิ้นไบค์คู่จิ้นไบค์ มอเตอร์ไซค์เขาเรียกอะไรที่มีเบอร์ข้างหลังอะ
ข้ามครับ
โอเคครับ
เป็นทอมฮะแต่ก่อนเนี่ย
นักร้องผู้หญิงตัวเล็กๆเพลงอะไรแล้ววะ ตาแดงแดง ไปโดนสาวได้แกงมาตาร้องกับพี่พลพลข้ามโอเค สุดปังปังปัง
อุ้ย ประยุทธ์อยู่อเมริกาประยุทธ์อยู่อเมริกา
ประธานาธิบดี สหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
ตรงข้ามกับ KFC ตรงข้ามกับ KFC แบรนด์อะไร
โดนัลด์ทรัมป์
โอ้ยนี่ เบบี้
ตัวแม่ตัวแม่เบบี้
บิยอนเซ่
อุ้ย
แก๊งสามชามีเท่งโหน่งและใคร
หม่ำ
หม่ำอะไร
หม่ำจกมก
อ๋อเป็นดาราช่องวันเจ้าชู้แต่เลิกเจ้าชู้แล้ว
ป้องนวัด
ถูกต้อง แรงเกิน อุ้ยนี่มีเอาเลยเอาเลย
เล่าให้ชัดเป็น LGBT กินได้กินไม่ได้ก็โยนทิ้งไป
ข้าม
ข้ามข้ามข้าม
โอ้ยไม่น่าข้ามโอ้ยนักวอลเล่นักวอลเล่ตัดผมสั้น
ปลื้มจิต
อะไรนามสกุลอะไร
ทีมขาว
เฮ้ย
หมด เวลา โอเค เก่งมากได้ไปเยอะได้ไปเยอะอันนี้ใบเก่งใบเก่งมากนะครับ ก็มีข้ามวินเมทาวินไปนะครับคุณพันธ์วรการได้อันนี้ยังไม่ได้นะครับบิยอนเซ่ได้ไปไม่น่าเชื่อใบกันทั้งห้องส่งเลยทีเดียวตาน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  นะครับผมแล้วก็มีข้ามอาจารย์ยิ่งศักดิ์ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปนะฮะก็ได้ไปทั้งหมดนะครับผม7 ชื่อ 14,000 บาทเกือบได้แล้วเหลืออีก3ชื่อเท่านั้นเองนะครับ สุดยอดวันนี้สนุกมากนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับขอบคุณมากคุณผู้ชมสมัครมาคว้าเงินแสนได้นะครับตามสิ่งที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ Hollywood Game Night Thailand
เป็นเรื่องราวความรักในเรื่องหนูเล่นเป็นไอ้ขวัญ
ไม่ใช่สิไอ้ขวัญน่าจะเป็นผู้ชายเปล่าวะ มุกเอ้ยโอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่
สวัสดีครับ
เป๊ะอยู่
เป๊ะอยู่
ไอ้ สวัสดีค่ะ หนูไม่เคยได้มาเจอผู้ชายเลย
เดี๋ยวคนภาคมัน โอ้โห น้อง
กบ
หมาหน้าเซเว่น
หมาไก่ออกอะไรครับ
ไข่
ครับผม
คุณแผนคู่ขันทีขมิบไข่